ยายกูรู้นะ ถ้ากูรู้วันไหนว่ามีเด็กแล้วกูตุบตาย
แล้วตุ๊บก็ตุ๊บแล้วกูไม่มีใคร เราอยู่กันในสิ้นอยู่
เอามากูรับเอง
อย่ามัวตัวน่ะจำปัวกองกองกับกองปัว
กองพวกกับเมียรับมันได้ตายหรือเปล่า กูรับเอง เบอร์ใครนี่ เจ้าอาวาสวัดศรีสุนทร เจ้าอาวาสวัดศรีสุนทรโทรมาทำไร
แกเล่งเรื่องตอดป้าป้า
เดี๋ยวกูรับเอง
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่พูนโอนมาหรือยังอะคะ
ได้เรื่องแล้ว ปราวัติปราวัติที่ตุนตอนเป็นยิ่งได้แล้ว
พี่ส่งสลิปมาให้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้น้องต้องจ่ายค่าหอแล้วนะ แต่พี่ไม่โอนมาน้องไม่ได้จ่ายค่าหอนะคะพี่ พี่โอนมาตอนไหนอะคะ
เดี๋ยวพี่โอนไปให้นะ <laughs> อุตีให้เปรตนู้ใจแห่ไปรอยัน
พี่พูนคะ ถ้าไม่จ่ายค่าหอน้องไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะ พี่ก็ไม่ได้มาอยู่กับน้องแล้วน้องคะ พี่พูนคะ พี่จำได้ไหมคืนนั้นที่เรานอนด้วยกันที่มีอะไรกันน่ะ คืนนั้นน่ะจำได้ไหม ที่พี่บอกน้องว่าแก้มหนูอ่ะหอมเหมือนดอกมะลิ พี่บอกว่าแก้มเมียพี่อ่ะเหม็นเหมือนขี้ไก่มนเทียน จริงไหมคะ พี่มาหาหน่อยนะหนูรอพี่อยู่นะคะ คิดถึงจังเลยอ่ะที่รัก ที่รักมาหาหน่อยนะ
กี่ตึงอะเดี๋ยวกูไปต่อเดี๋ยวใจตายห้องฮะ คนเอาพวกเพื่อนนี่กูไม่นับถือ วันนี้กูไปยิงไอ้ตายห้องวันนี้ได้ตายแน่นอน เตรียมตัวไปเลยกูยิงอีเป็ดน้อยตายห้องวันนี้ได้เป็นได้ตายแน่นอนกูไม่ยอมเด็ดขาด มึงไม่ต้องมา
ไอ้ทิศเอ็งช่วยจอดรับยาย
<laughs> โบกรถเขาต้องโบกข้างหน้า ยายทำไมมาโบกทางท้าย
อ๋อรถคันนี้ต้องโบกข้างหน้าได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวจะโบกใหม่
เอ๊ะเราก็ว่ารถเราแรงทำไมยายเดินแซงรถเราไป
จอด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 
จ้าไปไม่รอดเดี๋ยวจะจอดให้อ่ะจอดแล้วครับขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นไปขึ้นไป
เรียกพี่เลยหรือไงฮะไอ้ทะลึ่งกูแก่กว่าแม่มึงนะจะบอกให้ อืม
เรียกยายก็ได้จ้า
อ่าอ่าอ่า
ยายจ๋ายายจะไปไหน
อ๋อยายจะไปข้างหน้า
นี่ไม่ใช่ถามว่ายายจะลงไหน
เอ้าก็ลงบันไดหลังแล้วบันไดข้างๆรถมีไง อืม
รถหนีไงอะไรอยู่ในปาก
อ๋อลิ้น
เอ้าแล้วยายกินมันเข้าไปทำไม
โอ้ยยายไม่ได้กินยายเอาไว้เคี้ยวลิ้นมันยังเหนียวมันยังกินไม่ได้
ฮะ กินไม่ได้
อ่า
นี่มาคนเดียวหรือยายจ๋า
แล้วมึงเห็นใครมากับกูไหม
เออมาคนเดียวมาคนเดียว
อื มเนี่ยขับรถต้องขับดีๆถ้าขับไม่ดีนะมันอันตราย
จ้าจ้า
เมื่อกี้ยายเห็นมากับตานะ
เอ้าไหนบอกว่ามาคนเดียวไง
เห็นมากับลูกกระตา
นั่นไงยายมาสามคนเลยใช่ไหม
โอ้โหเห็นมากับลูกกระตาเนี่ยโอ้ไอเนี่ยมึงจะเอายังไง
ฮะ อ๋อเห็นมากับลูกตาอ๋อเห็นมากับลูกตา
อ๋อ รถเมล์วิ่งมาจากถนนใหญ่ รถรับนักเรียนพุ่งออกจากซอยไม่มีใครคอยระวังใคร
ก็ชนกันเต็มที่เลยสิครับ
เห็นมันขับวิ่งตามกันไป ไม่รู้ไปไหนกันแน่
คงไปรับคนแก่โดนกระทืบตาย
งั้นออกรถเถอะไอ้หนูยายไม่อยากดูคนแก่ตาย
ได้ได้ได้เออเออเอ๊ะแล้วยายจะไปไหนล่ะนี่ผมจะไปส่งให้
ไปพระโขนงสำโรงสำเลไปอาซีเอคาเทพญาไทอังลีดูนังปีนังจังฮีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบางยี่ขันบางชันบางปิ้งหมอชิดเมอรี่คิงไผ่ตันสะพานควาย
อ๋อ
บางโกบุคโลบางซ่อนบางบอนสาทอดสะพานมอนสะพานใหม่บางลักบางว่าบางนาบางพีบางขุนเทียนบางกะดีบางขุนนนท์แคลายขึ้นไปเซ็นทรัลแฟชั่นเดอะมอพารากอนทองหล่อเพชรบุรีตัดใหม่ไปเสรีไทยเอกมัยรัชดารามอินทราขอเวลาหายใจ ไอ้ทิศเองช่วยจอดรับยาย
โบกรถเขาต้องโบกข้างหน้า ยายทำไมมาโบกทางท้าย
อ๋อรถคันนี้ต้องโบกข้างหน้าได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวจะโบกใหม่
เอ๊ะเราก็ว่ารถเราแรงทำไมยายเดินแซงรถเราไป
จอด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 
จ้าไปไม่รอดเดี๋ยวจะจอดให้อ่ะจอดแล้วครับขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นไปขึ้นไปฮะ
เรียกพี่เลยหรือไงฮะไอ้ทะลึ่งกูแก่กว่าแม่มึงนะจะบอกให้ อืม
เรียกยายก็ได้จ้า
อ่าอ่าอ่า
ยายจ๋ายายจะไปไหน
อ๋อยายจะไปข้างหน้า
นี่ไม่ใช่ถามว่ายายจะลงไหน
เอ้าก็ลงบันไดหลังแล้วบันไดข้างๆรถมีไง อืม
รถหนีไงอะไรอยู่ในปาก
อ๋อลิ้น
เอ้าแล้วยายกินมันเข้าไปทำไม
โอ้ยยายไม่ได้กินยายเอาไว้เคี้ยวลิ้นมันยังเหนียวมันยังกินไม่ได้อีก
ฮะ กินไม่ได้
อ่า
นี่มาคนเดียวหรือยายจ๋า
แล้วมึงเห็นใครมากับกูไหม
เออมาคนเดียวมาคนเดียว
อืมเนี่ยขับรถต้องขับดีๆถ้าขับไม่ดีนะมันอันตราย
จ้าจ้า
เมื่อกี้ยายเห็นมากับตานะ
เอ้าไหนบอกว่ามาคนเดียวไง
เห็นมากับลูกกระตา
นั่นไงยายมาสามคนเลยใช่ไหม
โอ้โหเห็นมากับลูกกระตาเนี่ยโอ้ไอเนี่ยมึงจะเอายังไง
ฮะ อ๋อเห็นมากับลูกตาอ๋อเห็นมากับลูกตา
อ๋อ รถเมล์วิ่งมาจากถนนใหญ่ รถรับนักเรียนพุ่งออกจากซอยไม่มีใครคอยระวังใคร
ก็ชนกันเต็มที่เลยสิครับ
เห็นมันขับวิ่งตามกันไป ไม่รู้ไปไหนกันแน่
คงไปรับคนแก่โดนกระทืบตาย
มันออกรถเถอะไอ้หนูยายไม่อยากดูคนแก่ตาย
<laughs> ได้ได้ได้เออเออเอ๊ะแล้วยายจะไปไหนล่ะนี่ผมจะไปส่งให้
ไปพระโขนงสำโรงสำเลไปอาซีเอคาเทพญาไทอังลีดูนังปีนังจังฮีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบางยี่ขันบางชันบางปิ้งหมอชิดเมอรี่คิงไผ่ตันสะพานควาย
อ๋อ เอ้า
บางโกบุคโลบางซ่อนบางบอนสาทอดสะพานมอนสะพานใหม่บางลักบางว่าบางนาบางพีบางขุนเทียนบางกะดีบางขุนนนท์แคลายไปเซ็นทรัลแฟชั่นเดอะมอพารากอนทองหล่อเพชรบุรีตัดใหม่ไปเสรีไทยเอกมัยรัชดารามอินทราขอเวลาหายใจ